เอาละครับแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในรายการ FRS TV วันนี้ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่2เนาะ สำหรับ ครบรอบ2ปีที่ผ่านมาครับเป็นยังไงกันบ้างครับ เปิดแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ เพื่อนๆเปิดไอ ยูสเทียแบบ ใช้กี่ครั้งกัน skill passive ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับผมยังไม่ได้ลองกาชายังไม่ได้ซื้อเลยเมื่อกี้ผมอาจจะขอเซ็นเซอร์หน่อยนะใครที่เข้าเกมมาก็จะอาจจะเห็นอยู่แล้วเนาะว่าน้องเซนิต โดนไม้พายเกี่ยวมันเป็นยังไงนะครับผมก็ มันทำให้ผม <laughs> เหลืองไปแล้วนะครับผมตอนที่เขาเรียกว่านะตอนที่เรานั่งดูไลฟ์กันนะครับแต่ว่า รอบนี้หวังว่าคงจะไม่เหลืองนะเดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่กาชาเลยแล้วกันเพราะว่าอันอื่นก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตนอกจากอีเวนต์เนาะ ก็ กาชานะครับผม ทั่วไปนะครับก็ยังไม่มีอะไรมากมายมาใหม่ยกเว้นนี่เลยน้องเซนิตนางเอกของเราในวันนี้นะผมข้าม cutscene อย่างนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันผมว่า น้องเนี่ยต้องประมาณสักบวก3ป่ะถึงจะแบบว่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเรายังไม่ทำโพนะ ใช้ SP4 cooldown 3 turn นะครับผมเป็นการ ยิงเหมือนเดิมนะครับผม6ครั้งเหมือนตอนก่อนหน้านี้เหมือนชุดก่อนหน้านี้ชุดที่ยิง0 SP นะครับแต่ชุดนี้จะเป็น ใช้4 SP Concentrate Fire 2 turn เหมือนเดิมแล้วก็แต่มันจะเพิ่ม อันเนี้ยจะพิเศษกว่าตรงที่ว่าจะเพิ่ม damage chain 5% นั่นหมายความว่าทุกๆ chain ที่เพิ่ม10อยู่แล้วจะกลายเป็น15นะครับผมทำให้แบบยิ่ง chain เยอะยิ่งแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะเหมือนกับแบบยิ่งattack time เยอะหรือว่าการจำนวนการโจมตีเนี่ยแต่ตรงเนี้ยที่เขียนว่า times ตรงเนี้ยนะครับผมยิ่งเยอะเนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับก็ผมที่ผมดูไว้ตอนที่เป็น skill review ก็คือบวก3นะเพราะว่าบวก3จะอยู่4 turn นะครับ4 turn แล้วมัน cooldown 3 turn นั่นหมายความว่าพอครบแบบว่าครบเวลาเนี่ย skill จะ reset พอดีและสามารถ ล็อกเป้าใหม่ได้พอดีผมเรียกว่าเป็น skill ล็อกเป้าแล้วกัน Concentrate Fire ก็เหมือน skill ล็อกเป้านั่นแหละครับเหมือนกับว่าให้เราโจมตีไปที่เป้าหมายเดียวกันนะครับผมทุกตัวละครจะตีไปที่เป้าหมายเดียวกันนะครับเหมือนชุดแรกของน้องเลยชุดโรบินฮูดนะครับผมก็คือถ้าเป็นบวก3เนี่ยแบบที่ไม่ทำโพอ่ะก็จะได้ 6% นะครับแล้วก็ buff จะอยู่4 turn นะครับผม buff chain จะอยู่4 turn นะครับแล้วก็ ถ้าทำโพจะเป็น 8% ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ cooldown น้อยลงเอ้ยไม่ใช่ cooldown ลงใช้ mana น้อยลง1เป็นใช้ mana แค่2นะครับผมใช้ SP แค่2แต่ว่าไอตัว Concentrate Fire นะครับจะอยู่แค่2 turn หรือว่าตัวเล็งเป้าอ่ะนะครับจะอยู่แค่2นั่นหมายความว่าเราสามารถสลับใช้กับ ชุดที่ไม่มี SP ได้ก็คือชุดหลัก นะครับชุดหลักที่ไม่ได้ใช้ mana เลย ก็จะ concentrate fire ไปแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยจะทำให้ chain แรงขึ้นนะครับที่บวก 3 ผมว่าโอเคเล่นได้แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่อยากกดถึงบวก5นะครับเพราะบวก 5 มัน 10%นะครับบวก 3 มัน 8 นะครับผมถ้าทำโพอ่ะมัน 8%ต่างกันอยู่ 2%ถามว่า 2%เยอะไหมเยอะนะครับเวลาตีบอสที่เลือดเป็นล้านหรืออะไรอย่างเงี้ย 2% ของ 20 ล้านของ 100 ล้านอ่ะมันคือมันเยอะไง นะครับผมก็แล้วแต่ศรัทธานะครับผมแต่ถ้าถามว่าเล่นได้แค่ไหนเล่นได้ที่บวก 3 คือเล่นได้แล้วนะครับผมบวก 3ทำโพนี่คือใช้ได้แล้วนะครับผมใช้ได้แล้วบวก 5 ก็แค่แรงขึ้นเป็น 10% นะครับกับ 9% 10% ก็แตกต่างกัน ชุดละเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับผมแต่ผมว่าบวก 3 เล่นได้แล้วนะครับผมบวก 2 จริงๆก็เล่นได้แต่ว่าไอเนี่ยมันน้อยเกินนะครับผมไอ turn ในการเพิ่ม chain มันน้อยเกินมัน turn เดียวอะถ้าแบบ2 turn นั่นหมายความว่า เรายิงเสร็จปุ๊บศัตรูแล้วเราก็จบแล้วนะครับผมไม่มี chain อันเนี้ยจะเป็นเรายิงศัตรูยิงเรายิงได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมถ้าเป็น4 turn โอเคแล้วมันก็จะรี cooldown เสร็จพอดีด้วยนะครับผมก็แนะนำไว้ที่บวก3ทำโพนะครับผมเฉพาะจะลด SP ใครยังไม่ทำโพก็ได้นะมันก็จะใช้3 SP เฉยนะครับผมส่วนความแรงก็ ต้องทำโพถึงจะแรงมัน 8% นะครับผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Full Size Guardian นะครับผมน้องเซนิตเดี๋ยวเรามาเปิดฟรีกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไล่เปิดฟรีทุกตัวก่อนนะครับเหมือนเดิมนะ แล้วก็มาเปิดน้องสักบวก3แหละนี่น้องเลฟิเทียนป่ะผมก็เปิดไว้แค่บวก3เพราะว่าผมจะครบแบบว่าจะครบแรกได้เป็นบวก4อีกเนี่ยอีกแค่3ครั้งนะครับผมก็คืออีก3วันเดี๋ยวกดฟรีดอไปมันก็จะเพิ่มแล้วจาก197ตรงนี้ก็เป็น198นั่นหมายความว่าอีก2วันผมจะได้น้องที่บวก4นะครับแล้วก็จะขึ้นเป็นบวก5หรือเปล่าก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับผมโอเค ไปฮะเดี๋ยวเปิดฟรีก่อนนะตอนนี้ แล้วก็อีเวนต์เนาะจบไปแล้วรอบนึงนะครับอันนี้เป็นอีเวนต์ล็อตหลังนะเดี๋ยวเราพาไปดูอีเวนต์กันว่าเป็นยังไงฟามิงโก้ป่ะจำไม่ผิด นะครับเปิดฟรีก่อน ยูเซียนี่ชุดนี้ผมไม่ได้แตะเลยนะบวก0แล้วก็บวก0ยาวเลยนะครับ โอเคมาฮะน้องเซนิตครับจะออกที่กี่ roll ขอบวก3พอทุ่มสุดตัวนะครับผมตัวมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับช่วงนี้ยังไม่ได้มีอะไรเล็งๆไว้เป็นพิเศษ นะครับส่วนน้องนี่ได้ใช้แน่นะครับใช้เล็งเป้าแล้วก็ได้บวกแบบ damage chain เพิ่มอีกนะครับผมมันแรงๆจุกๆอยู่แล้ว นะครับ <coughs> ปกติเราก็ใช้น้องเซนิต ในการแบบว่าเล็งเป้าอ่ะบ่อยนะ Warm up exercise are essential before นี่เรียบร้อยแล้วละมาฮะบวก0ครับ30 โลนะบวก0โอเคไปกันต่อฮะ โอ้โห มาไว้หน่อยเถอะ ได้ไหมเจ๊เลยเนาะ โอ้โห ไปออกแกนฮิวฮะชุดไอดอลมีแล้วดิ ยาวๆครับมา บวก1ครับ <coughs> กดต่อฮะเราจะไม่หยุดยั้งครับบวก3เท่านั้นนะที่เราจะหยุดนะวันนี้ ไปกันต่อครับเข้าเพชรก็เข้าฮะ โอ้โหหนักเหมือนกันนะ100แล้วยังไม่มา110ยังมาที่บวก1อยู่นะ โอเคโอ้ยยังไม่มานะ130เข้าไปแล้วก็ยังไม่ออกเหรอ โอเคบวก2ละ140โลนะครับบวก2มาเลยบวก4เอาไปออกน้องโลเอ็นชุดปกติ <laughs> แองเจล มาโอเคบวก3เรียบร้อยตรงนี้ที่181โล จริงๆแล้วผมไปต่อให้มันเป็น แบบว่าครบ200แลกเป็นบวก4ไปได้เลยนะเนี่ย จะได้ตันบวก5ไปเพราะว่าน้องชุดปกติผมตันบวก5อยู่แล้ว บวก4ไหม โอเคอ่ะไม่4นะ200แล้วผมแลกตรงนี้ โอเค เป็นบวก4ตรงนี้นะครับผมโอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปอัพโพอัพอะไรน้องกันนะครับ แล้วเดี๋ยว พาไปดูตรงอีเวนต์กันนะ จริงๆครบรอบ2ปีมาก็เขาก็แจกเขาก็อะไรแบบจัดหนักจัดเต็มมาอยู่แล้วนะครับผมก็ มันไล่แจกมาตั้งแต่แรกอ่ะจนแบบว่าหลังๆมานี่ก็มีแค่ตัวที่แบบ สัปดาห์หนึ่งหมุนเข้ามารอบนึงสัปดาห์หนึ่งหมุนเข้ามารอบนึงแล้วอ่ะ <coughs> นะครับผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งคือน้องเซนิตเมื่อกี้ที่เราเปิดมาเนี่ยผมหาไม่เจอแล้วตอนนี้เอาเจอแล้ว <coughs> ผมจะบอกว่าน้องเซนิตที่เราเปิดมาชุดนี้นะครับเป็นแบบว่าชุดปกติเนาะไม่ได้เป็นชุด limited นะครับผมก็แล้วแต่นะครับการใส่ของก็ดู Popular Gear ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ใส่ไว้ตอนบอสรอบที่แล้วที่เป็นบอสกิลอ่ะก็เลยใส่ของนี้ไว้อยู่แล้วนะครับผมก็ ทำออฟทำอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ไปอัพโพก่อนนะครับ ไม่ limited นั่นหมายความว่าในร้านผมม่วงนะครับผมก็จะรีมาให้เปิดด้วยนะครับผมในร้านผมม่วงเนาะ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าใจร้อนหรือว่าแบบอยากได้เขาเรียกว่าไงนะ อยากได้ ตั๋วเพิ่มแล้วก็อยากได้บวกเพิ่มอ่ะก็เข้าไปอัพใน shop ได้นะ มันก็จะได้แบบว่าได้ตั๋วเพิ่มอีก10แล้วก็ได้บวกเพิ่มด้วยสำหรับตัวที่แบบอยู่หน้าตู้ตอนนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวอัพโพก่อนผมอัพให้หมดเลยนะครับใช้ SP มาดักอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก่อนที่จะเพิ่มความแรงก็เพิ่ม SP ลด SP ไปก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย ส่วนเวลมันตันอยู่แล้วเนาะก็ skill ก็ตามที่อธิบายไปช่วงต้นนะครับผม โอเคฮะ ก็ไปต่อที่ อีเวนต์ลานมีอะไรมาใหม่ไหม <coughs> โอเค ได้ตั๋วคืนนะครับ น้องเซนิตตรงนี้ ก็ถ้าเป็นบวก5นะครับผมก็จะได้เป็น AC คืนตรงนี้นะครับผมของทำ UR นะครับเนี่ยก็เนี่ยอันเนี้ยเห็นปะผมเปิดไปที่บวก3อยู่เนาะมันก็ยังไม่ได้ตั๋วสำหรับบางคนที่แบบว่าอันอย่างเงี้ย ยูเซียผมชุดเนี้ย บวก0ก็คือยังไม่ได้ตั๋วอะไรคืนที่แบบเป็นคืนเลยถูกปะ นั่นแหละนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูว่ามันจะทำให้คืนยังไงมีบิงโกมานะครับผมบิงโกก็เหมือนเดิมนะครับเคลียร์ daily ทั่วไปเนี่ยใช้ข้าวใช้คบเพลิงนะครับ defeat enemy หนึ่งครั้งก็คือจะเล่น PVP ก็ได้ หรือว่าจะเล่นchallenge battle normal battle ในอีเวนต์ก็ได้นับเหมือนกันนะครับ ขอแค่ฆ่ามอนตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ collect fire ก็คือเก็บแสงฟ้านะครับใน map เก็บแสงฟ้าเนาะปกติเราดูกันอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้เหรียญตรงนี้ไปนะครับมาเนี่ยบิงโกตรงนี้บิงโกก็จะได้ตั๋วเพิ่มตรงนี้นะครับผมด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้นะครับด้านซ้ายก็คือนี้10ใบนะครับอยู่ที่ครบไปรอบๆนะครับผมเคลียร์ครบ5รอบก็ได้ไปเลย10ตั๋วนะครับแต่ว่านี่เคลียร์รอบแรกได้นี้ไปก่อน RC นะครับผมเอาไป re-op กันนะครับ <coughs> นี่ฟามิงโกอีเวนต์ใหม่นะครับ boosting <coughs> ใช้เงินแค่ไหนนะครับผมก็คือยิ่งเราใช้เงินเราก็จะยิ่งได้คืนนะก็คือ 200,000 คือ100,000ประมาณนี้นะครับผม400,000ก็คือ100,000นะครับผมก็คืนไม่เยอะหรอก แต่ว่าก็ถ้าเราต้องอัพตัวละครอยู่แล้วยังไงก็ต้องใช้ก็ได้คืนก็ดีกว่าไม่ได้เลยเลยนะครับผมโอเค ตรงนี้ผ่านไปเนาะสำหรับอีเวนต์เป็น shop ครับ เพิ่งผ่านวันที่ 1 มาเนาะเราแจ้งเตือนกันใน Discord ไปแล้วว่าวันที่ 1 เนี่ยร้านค้าตรงนี้จะรีนะครับผมราคาได้ทองที่เป็น monthly ตรงเนี้ยนะครับผม ของทำ awake ต่างๆ น้ำตานะครับผมตรงนี้จะรีตั๋วตรงนี้จะรีนะครับผมก็รีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสายฟ้าอันนี้เหลืออีก 69 วัน สามารถใช้ได้ครั้งเดียวไม่รีนะครับผมสายฟ้าอันนี้ที่ไม่มีวันกำหนดนะครับสามารถใช้ได้เลยสามารถเนี่ยเลือกอัพได้สมมติว่าผมบอกว่าเออเนี่ยผมอยากได้ตั๋วเพิ่มอีก 10 แต่ว่า ก็อยากได้น้องเลฟิเทียบวกเพิ่มใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมบอกเนี่ยผมกดอัพน้องเลฟิเทียตรงเนี้ยปึ้งก็โอเคเรียบร้อยเลยนะครับผมน้องก็จะกลายเป็นบวก4ใช่ไหมผมบวก3อยู่ก็กลายเป็นบวก4แล้วจะได้ตั๋วคืนจากอีเวนต์มาด้วยนะครับผมโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม shop ก็รีแล้วนะครับ แล้วก็นี้ร้านผมม่วงก็รีแล้วนะครับ เป็นตัวจากตู้ที่แล้วนะครับ หมุนเข้ามาตรงนี้มีเนี่ยป้ากับอันเนี้ยที่ไม่ใช่ตัวจากรอบที่แล้วเนาะเป็นตัวชุดปกติของรอบที่แล้วก็คือป้าเป็นชุดปกติที่ ชุดแต่งงานแจกมาเนาะแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดปกตินะครับ น้องเลวิเทีย ชุดว่ายน้ำ ก็ยังอยู่ใช่ไหมชุดปกติเข้ามาตรงนี้เนบิสนะครับผมเป็นชุดว่ายน้ำรอบที่แล้วนะครับเข้าร้านผมม่วงแล้วนะครับแล้วก็วิวเฮมที่เพิ่งเปิดกันไปนะครับผมก็มาแล้วนะครับผมเข้าร้านผมม่วงแล้วผมบวก4อยู่ก็เดี๋ยวกดให้เป็นบวก5นะครับผมอันเนี้ยจะรีอีก 13 วันก็คืออีก 2 อาทิตย์ร้านตรงนี้จะรีนะครับผมส่วน monthly ตรงเนี้ยนะครับผมไอ้ที่เป็นคัมภีร์ น้ำตาลคัมภีร์ทองตรงนี้แล้วก็ของทำ awake ด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็จะรีทุกเดือนทุกวันที่1 นะครับผมเราแจ้งเตือนกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นร้าน PVP นะครับผมก็แลกเลยนะครับตรงนี้ก็รีมาแล้วแล้วก็อีกเดือนนึงรีส่วน monthly ก็เหมือนกันครับอีก 1 เดือนพวกเนี้ย1เดือนรีหมดไปพวกเนี้ยอีก1เดือนนะครับผมก็มาแลกกันไว้ได้นะครับร้านหอ1เดือนเหมือนกันนะครับทุกวันที่1อ่ะทุกวันที่1เนี่ยร้านกิวทุกวันที่1เหมือนกันนะครับผมนี่ผมยังไม่มานั่งแลกนั่งกดเลยนะครับผมก็ทุกวันที่1อย่าลืมอะไรที่มันเขียนว่า monthly limit ตรงเนี้ยนะครับผม monthly limit เนี่ย monthly จะรีเดือนละครั้งนะครับผมทุกวันที่1นะทุกวันที่1ต่อให้เป็นเดือนกุมภามามีนาก็วันที่1นะครับผมไม่มี แบบว่านับวัน30วันอะไรเงี้ยนะมันวันที่1ก็คือรีเลยนะครับโอเคเนี่ยแล้วไอ้ lucky draw เนี่ยที่ผมบอกก็เพื่อนๆเปิดกันมากี่ครั้งก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ยไอ้ฟรี2ครั้งผมก็ยังไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยวค่อยมาเปิดอีกทีนึงขอไปเที่ยว <laughs> พอดีวางแผนไปเที่ยวไว้แล้วเดี๋ยวกะจะไปเที่ยวก่อนแล้วค่อยกลับมาเปิดนะครับตรงนี้ก็ไอ้ quest guild pass newbie pass ตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าใครติดอะไรตรงไหนไหมหรือเปล่านะเพราะว่ามีคนติดก็คอมเมนต์กันมาแล้วนะครับผมก็มาคอมเมนต์ถามกันได้นะผมกดรัวๆไปเลยนะครับมันได้แบบทุกวันทุกวันอยู่แล้วก็ได้ยาวๆกันไปนะครับผมตรงนี้ก็เป็น pass มาใหม่ใช่ป่ะอันนี้แจกเลเวียนะครับผมก็คือเนี่ยทำ quest เคลียร์ daily ไปทุกวันนะครับผมแล้วก็ทำ quest board ไอ้ quest ป้ายที่อยู่ในเมืองที่เป็น quest สีม่วงนะครับผมครับที่เราจบไปแล้วอ่ะ เมืองที่เราจบไปแล้วเราก็ทำ quest ป้ายที่เป็น quest ม่วงอ่ะนะครับผม3 quest เหมือนเดิมแค่นั้นเนี่ยแล้วก็ refine ของนะครับผมก็จบเรียบร้อยก็ได้รอวันครบวันที่7ก็ได้ชุดน้องเลเวียชุดปกติชุดนี้ไปฟรีๆนะครับผม1บวกเนาะก็ใครที่บวก0อยู่ก็จะกลายเป็นบวก1ใครยังไม่มีก็จะได้ชุดไปนะครับผมประมาณนั้นนะครับโอเค pass ก็เหมือนเดิมเนาะครับเรีย เคลียร์ daily เนี่ยของผม pass ถึง17แล้วเห็นปะผมก็จะนี่กดเลยซื้อปุ๊บ ก็จะตันที่เวล20นะครับผม เพราะเมื่อกี้17ไม่เต็มหลอดโอเคพอซื้อมาก็อันนี้19ก็เดี๋ยวพอทำ quest วันนี้เสร็จก็พอดีนะครับเวล20โอเคฮะก็ ไม่ได้มีอะไรแล้วปะมีแพ็กเกจฮะแพ็กเกจแบบเสริมธาตุลมเพราะว่าน้องเซนิเป็นธาตุลมเนาะก็ แล้วแต่ศรัทธาแต่ผมว่ามันก็แพงอยู่ดีอะแพ็ค mega sale อะน่าซื้อสุดแล้วนะครับผมไอแพ็ค mega sale ตรงเนี้ยนะครับน่ากดสุดแล้วนะครับแล้วก็ไอแพ็คที่เป็นแพ็ค เปิดน้อง ยูสเทียนะครับผมก็นั่นแหละน่าเปิดนะครับก็ผมก็อยากจะเปิดอยู่ส่วนใครไม่อยากเปิดอะไรยังไงก็แล้วแต่ศรัทธานะครับผมแล้วแต่ว่ากำลังทรัพย์แล้วกันนะครับผมแล้วแต่กำลังทรัพย์ว่าอยากเล่นกับน้องไหมอะไรไหมนะครับผมสำหรับชุดนี้เนาะชุดนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะนอกจากแบบว่าเป็น Special Effect เวลาวิ่งแล้วมีไอติมแตกออกมาแล้วก็สามารถ interact กับน้องได้อันเนี้ยนะครับที่สามารถปาบอลใส่นู่นนี่นั่นอย่างงี้กับน้องได้นะครับแล้วน้องก็ตกลงมาจากห่วงยางนะครับก็ ถามว่าแค่นั้นไหมก็แค่นั้นแหละครับ แต่ก็แล้วแต่ที่ผมบอกเนาะแต่ผมเปิดแน่นอนนะครับผมแต่ว่ารอก่อน โอเค มาดูกันที่อีเวนต์ประจำ2สัปดาห์นี้นะครับอีเวนต์2สัปดาห์ รอบนี้ก็เป็น Flamingo Rush นะครับ เหมือนเดิม Normal Battle Challenge Battle นะครับ story ก็ต่อมาจากของ รอบที่แล้วนะครับผม story ก็ต่อมาเลยเนี่ยก็มานั่งดูตรงนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ค่าเงินตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะครับผมเป็นฟามิงโก้แทนนะครับ อมยิ้มฟามิงโก้กับจากลูกกาชานะครับ ก็มานั่งเล่นกันได้fiend hunter ก็รอสัปดาห์หนึ่งนะได้ตีฟามิงโก้แสงนะครับ ก็ใช้ธาตุมืดตีก็เนี่ย ชุดธาตุมืดก็เป็นป้ามา2ชุดแล้วอ่ะก็น่าจะได้ใช้ป้าแหละมั้งนะ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกทีนึงนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดบอสอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วป่ะตลับใหม่ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ อยู่ถึงวันที่ 17 นะ อันนี้แจ้งเตือนอีกรอบหนึ่งอีก 2 อาทิตย์นะครับผมอีก 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์หมดแล้ว Splash Queen ตรงนี้นะครับผมไอตลับ ไอส่วนน้ำอ่ะอันใหม่นะครับผมส่วน shop เก่าใครซื้อไม่ทันก็ยังมีให้อยู่ตรงนี้นะเนี่ยอยู่ตรงอีเวนต์นี่แหละกดเนี่ยสไลด์มาทางซ้ายนะครับผมสไลด์มาทางซ้ายดูได้เลย นะครับเนี่ย Midsummer ผมก็ยังไม่ได้ซื้อครบนะ ซื้อแค่ตั๋วกับน้ำตาไว้นะครับ อย่างอื่นก็ยังไม่ได้ซื้อซื้อไอ้ตั๋วน้ำตาเนี้ยเอาไว้เอาอีเวนท์ที่ผมบอกเสมอก็คือ ที่ใช้เพชรครบ100อ่ะ เอ้ย100ก็แย่แล้วใช้เพชรครบ10,000เออจะได้เพชรคืน100เออตรงนี้นะครับผมก็คือไอ้พวก normal challenge battle อ่ะเราสู้ทุกวันอยู่แล้วใช่ป่ะมันทันเวลาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็คือต้องใช้เพชร10,000ก่อนกิจกรรมหมดเนาะภายใน2อาทิตย์ มันได้อยู่แล้วแหละไม่ใช่เพชรใช้ค่าเงินในนั้นนะครับผมก็คือไอ้อมยิ้มฟามิงโก้นะครับผมอันเนี้ยที่เข้าไปใน shop ตรงนี้นะครับใช้ครบ10,000นะครับก็จะได้ไป นะครับประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับผมส่วนน้องสนิทก็อย่างที่ผมบอกครับบวก3ใครไม่เข้าใจยังไงก็ไปวนดูช่วงแรกแล้วกันโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ